สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับอยู่กับผมช่องครูติ๊กรถน้ำนะครับ วันนี้มาดู M6240 นะครับปั่นดินครับผม นะครับ ในโรตารี่มาใหม่ครับผม 75,000 นะครับ500ครับ ประเดิมงานแรกครับวันนี้ นะครับ โอ้ไวดีครับผม โอ้ยตะลุ่มเลยครับ ปั่นไฮหนึ่งนะครับนี่ มันจะสั่นหน่อยครับ โอ้ฝุ่นขโมงเลยครับ เดี๋ยวเราให้กลับมาคืนดีกว่าครับ โอ้ ควันขโมงเลยครับ มาแล้ว นะครับให้น้าแค่ครับ นะครับ โรตารี่คู่ตัวของเขาก็คือ RX220Ga ครับ เนี่ยครับ โอ้ รอบมันเร็วครับผม สงสัยต้องหาสปริงกามนามาใส่แล้วครับผม เห็นไหมครับ ปั่นไฮสองไม่ได้นะครับ ต้องปั่นไฮหนึ่ง นะครับดูครับ แต่ว่ามันเข้าลึกครับผม ลึกมาก นะครับดินร่วนดีมากเลยครับผม เนี่ยครับเข้าลึกมากเลยครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ร่องรอยของการไถการปั่น นะครับ โอ้เหนื่อยครับวิ่งตามรถ เดี๋ยวรอฝั่งนี้ดีกว่า นะครับ มัน รู้สึกว่ามันตึงๆครับ สู้รุ่น L ไม่ได้ครับถ้าปั่นอย่างนี้ นะครับ ไอ้เดิมๆครับ ยังไม่เสริมสปริงกาวนาครับเห็นไหมครับ หรือเกิดจากรอบมันเร็ว นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวหาสปริงกับมาลองใส่ดูครับ เนี่ยครับ ผมถอดสกีออกเลยนะครับผม นะครับแถวบ้านผม ถ้าไถบานไม่ดีเนี่ย นะครับไม่ค่อยมีคนจ้างครับ เนี่ยครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับถ่ายตอนกลับดีกว่าครับ เนี่ยครับ ฝุ่นครับผม แต่มันก็ใหญ่ดีครับ สองรอบไอ้รอบเดียวเท่ากับ L36 ของเก่าผมสองรอบเลยครับ เนี่ยกลับคืนแล้ว ไฮหนึ่งครับไฮสองไปไม่ไหวจริงๆครับผม นะครับ รอบมันตกครับ เนี่ยมาแล้ว เห็นไหมครับ ฟังเสียงนะครับ ใครใช้รุ่นนี้คอมเมนต์หน่อยครับผมนะครับว่าถ้าใส่สปริงกาวนาไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างครับ แต่ตอนนี้ครับเป็นปัญหามากครับตอนปั่นดินครับ รอบมันตกครับผม นะครับตอนไถนาตอนดันเนี่ยพอได้ครับพอมา ใส่จอบหมุนโรตารี่เนี่ยไปไม่ได้ครับ ถ้าปั่นอย่างนี้แพ้ L36 ครับ <laughs> แพ้รุ่นเล็กครับ ถ้ารุ่นเล็กมันจะคล่องกว่านี้ครับผม อันนี้ขนาดดินไม่เปียกนะครับผม ถ้าดินเปียกเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ เนี่ยนี่ดินไม่เปียกครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ตื้อๆครับ งานแรกนะครับผมประเดิมงานแรกครับ ลองดูครับผม นะครับต้องยกช่วยครับ อันนี้รอบ540นะครับผม นะครับรอบ540นะครับผมถอด กาดออกถอด สกีออกแต่ว่าผม ตัดเหล็กแผ่นแหนบครับเชื่อม นะครับเชื่อมกันไว้ครับผม ครับ แต่ว่ามันเรียบดีครับ ตีได้ลึก นะครับ นานี้ก็ประมาณ5ไร่ครับ ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับผม เต็มปอดครับ อีกไม่กี่รอบก็เสร็จนะครับ แต่มันได้งานไวครับรถใหญ่ นะครับ มัน2 เมตร 20 เซนครับ มันละเอียดกว่ารถเล็กครับผมและมันลึกกว่ารถเล็กด้วยนะครับเพราะใบมันจะ สูงกว่าครับ ดินมันไม่เสมอนะครับผมมาไถเมื่อวาน เจ้าของ <coughs> หว่านเสร็จให้ผมไถกลบนะครับแล้วมาปั่นวันนี้ครับ ดูการทำงานครับ กำลังจะถึงจุดกลับรถแล้วครับ ตึงครับผม ไม่ประทับใจเลยครับ ตอนใส่จอบหมุน นะครับ นี่ข้อเสียของ M 6240 นะครับ ทุกอย่างดีหมดเลยครับ ไถนานี่สบายครับ ไถสบายไถคล่องไถเร็วนะครับ วันนั้น นะครับ ไถทั้งวันครับ เข้าบ้านประมาณ ทุ่มกว่าๆนะครับ ได้ประมาณ 40 ไร่ครับ นะครับเพราะนาบ้านผมมันใหญ่ครับผมเป็นนาดินทรายไถง่าย นะครับ แต่ว่าเรามาใส่ อุปกรณ์ต่อพ่วงจอบหมุนดูนะครับ ไม่เท่าไหร่ครับผม นะครับอันนี้คือข้อเสียครับผม เดี๋ยวลองสั่งสปริงกวนามาใส่ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่องครูติ๊กรถดำนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ